ฮะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเกมเชนกันใน part ที่เอ่อเท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้ละ โอเคครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เอ่อเราได้ไปห้องทางขวาเนาะถ้าทุกคนยังจำได้ แต่เรื่องมันเกิดที่ว่าห้องทางขวามันตัน แล้วเรามาหาปูโรก็เลยเขาแนะนำว่าให้ไปทางซ้ายนะครับ มันจะต่อไปกับทางห้องทางขวาเลย นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละก็อย่างที่ว่า <laughs> ไม่สามารถแปลได้ทั้งหมด <laughs> อ๋อ ไอตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะจากภาคที่แล้วคือห้ามวิ่งปะ เอ่อมันกำลังหลับอยู่ อย่าเข้าไปใกล้มันแล้วอย่าทำให้มันตื่น ระวังตัวด้วย ที่แน่ๆคือห้ามเหยียบสีขาวๆนะครับ ไอสีขาวๆนี่คือ ไอ้นี่เหยียบได้ไหมที่เดินเนี่ย ได้ได้ได้ไอ้นี่เหยียบได้ ดูรูปก่อนดูรูปดูรูป ชุบหมาสีน้ำตาล เข้าไปทับเจ้านาย เจ้านายกลายเป็นหมา เอื้อถ่ายให้มันสูงกว่านี้อีกหน่อย เอื้อมุมนี้โอเค <laughs> อันนี้จะไปไงอ่ะ อ๋อด้านกล่องเหรอ ตื่นนะ ไม่ตื่นนะ อย่าตื่นนะ อันนี้ดันอันนี้ขึ้น อย่างนี้ เออ ดี อันนี้ออก อุ้ย เข้ามาทำไม <laughs> มนุษย์ฉันเจอทางหลัก อ้าว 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 เอ่อ ฉันคงเข้ามาในจังหวะนรกสินะ <laughs> หยุด กลับไป กลับไป อย่าตัดเนี่ยอย่าอย่าตัด อย่าแตะมนุษย์ของฉันนะ ขอบคุณที่ปกป้องเรา นั่นแหละ นอนลง นอนลง ผมเชื่อผมไหมว่ามันมันไม่ได้ผลอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เอ้ย น้องกลับไปนอนต่อวะ โหปูโร เอ็ม วี พี มากเลย ขอโทษนะมนุษย์ ไม่เป็นไร เออ มันจะดีกว่านี้ และฉันจะไม่ <laughs> ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้นายนะ กลับออกมาคุยเขาก่อน ออกมาคุยก่อนได้ไหม เออ ออกมาคุยกันก่อน อย่าหายห่วงได้เลย ฉันอยู่ที่นี่ เอ่อ เจ้าสิ่งมีชีวิตสีขาวนั่นจะไม่ทำอะไรนาย และก็อย่ากลัวไปเลย เอ่อ มันถูกเลี้ยงโดยฉันเหรอ ฉันจะปกป้องนายด้วยตัวของฉันเอง ไปที่ทางหลักเถอะนะมนุษย์ วิ่งได้ไหม วิ่งแล้วมันทำอะไรมะ เข้า เข้าไปคุยได้ไหม ไม่เอา ไม่เอา ไม่กล้าเสี่ยง อ่า ทำไมผมกลัวว่าต้องมีฉากชักเขย่ออีกแล้วอะ แป๊บนะ ลืมปิด Discord ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> มีไหม ไม่มีนะ เอิ่ม รู้สึกว่าทางหลักมันจะถูกบล็อกไปด้วยของเหลวสีขาว คุณไม่รู้ ถ้าคุณสามารถกระโดดได้ แต่จะไปไหนต่อ <coughs> อ้าว เออ ไอ้สัตว์มันมีชีวิตสี ไอ้สีขาวที่กำลังหลับอยู่ตรงนู้น แล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนล่ะ ทำยังไงไม่ให้มันตื่นดีนะ กลับได้ไหม ลองกลับดู เผื่อปูโรมีอะไรช่วย อ้าว ปูโรไม่อยู่ เอาไงดี แป๊บนะครับทุกคน ขอเวลาแป๊บนึง โอเค ไม่มีอะไรผมแค่เปลี่ยนหูฟังเฉยๆ กลับหาปูโรได้ไหม ปูโร ไอ้ขาวมันนั่งอยู่นู้น โอ้ย ปูโรสับปะงก โอ้ ฉันอ่านหนังสือมาเป็นเวลานานเลยนะเนี่ย เอิ่ม ตอนนี้มันก็ยากสำหรับฉันแล้วนะที่จะพักแล้วก็รีแลกซ์ อืม นายเห็นอะไรอย่างนั้นเหรอ นายเห็น นายคงจะเห็นไอ้ เอิ่ม สิ่งมีชีวิตสีดำที่ดูยากจน ที่มีไม่มีปัญหาในการอ่าน เดี๋ยวก่อนนะ ทางหลักมันถูกบล็อกไปด้วยอะไร หมู หมูคัด หมูคัดน่าจะหมายความว่าไอ้ของที่อยู่ข้างใต้พื้นสีขาวๆนะครับ เขาเรียกหมูคัดเหรอเนี่ย โอ้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลไปเลย ฉันมีทางออกใหม่ เออ ฉันจะหาทางออกให้กับนาย เออ ไหนดูซิ Discord อีกละ โอเค ผมปิดก็ปิด แป๊บนะ ขอปิด Discord แป๊บ โอเค เรียบร้อย ใช่ มัน โอ้แป๊บนึงกดไม่ไป มันมีเหมือนกับทางอยู่ในทางขวานะครับ แต่ว่ามันจะต้องเปิดจากภายใน มันเป็นปัญหาเลยมันเป็นปัญหาหน่อยๆนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับนายใช่ไหม เป็นดิ <laughs> ทุกอย่างเป็นปัญหากับเราหมดเลย โอเค สู่คำพูดเดิม กลับไป save ก่อน <laughs> ปูโรเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก โอเค รู้สึกทางซ้ายจะไปไม่ได้อีกครั้งแล้ว งั้นรอบนี้ก็กลับไปทางขวาใช่ไหมตามที่เขาบอก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่คุ้นๆนะ ความรู้สึกบอกไอ้เนี่ยข้างหลังอ่ะ มันคือช่อง มี เอ่อ มีกระดาษมากมาย ว้าว กล่องมันถูกเปิดอยู่ นี่อะไรอ่ะ การ์ตูนเหรอ เป็น มิสเตอร์โอเลน เหมือนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า วิดีโอศึกษานะครับ สวัสดี ฉันคือมิสเตอร์โอเลน และฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลย นายเป็นผู้ใช้ใหม่สินะ ขอฉันแนะนำตัว ฉันคือมิสเตอร์โอเลน จากที่รู้ ฉันน่ะ เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ very very clever clever มากๆเลย นั่นแหละ เอิ่ม การศึกษาของฉันเนี่ยรวมไปถึง ภาษา ทฤษฎี แล้วก็หลายสิ่งมามากมาย แต่ฉันเลือกที่จะสนใจที่จะ สอน skill ทางด้านภาษาให้กับเด็กในระหว่างอายุ หนึ่งถึงห้า ขวบ เอิ่ม ผลิตภัณฑ์ของฉันเนี่ยชนะ เอิ่ม ชนะรางวัลมากมายทั้ง ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศของตัวเอง ตัวฉันเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะในการพูดคุยและนายเชื่อใจฉันได้เลยมิสเตอร์ออเรน โอเคครับ ถึงแม้ว่าภาพมันจะดูแปลกๆก็เหอะ ไอ้ตรงนั้นนะครับ ผมว่ามันจะต้องเป็นไอ้นั่นแปลงกายมาแน่ๆนอนเลย จากประสบการณ์ของภาคเก่าที่ดูมันเบี้ยวๆนะ ไอ้นั่นน่าอยู่ด้านหลังเนาะ ใช่ปะ มีบางอย่างนี่ไง มีบางอย่างอยู่ข้างใน ทำยังไงอะ ไอ้นั่นปะ ไอ้วิ่งให้ไอ้ตัวข้างในออกมาปะ แล้วก็เรากลับเข้ามาใหม่แล้วมันจะหลับ ปัญหาคือวิ่งยังไง ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ คือจะต้องให้ไอตัว ไอ้นี่มีอะไรปะ ไม่มีอะไร ถ้าเราทำให้ตัวข้างในอ่ะมันหลับ ไม่ใช่หลับ ทำให้ตัวข้างในมันตื่นแล้วก็พุ่งทะลุไอ้นั่นเข้ามาได้ แต่ปัญหาคือทำยังไง เหยียบไอ้นี่คงไม่กลายเป็น คงไม่กลายเป็นอะไรนะ เนี่ยนะเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เออ ท่าสวย มาเอาใหม่ อันนี้น่าจะนับตั้งแต่ตรงที่ เอ่อ โปโลบอกนะครับว่าทางขวามีนั่น อุ้ยนี่ไงมาแล้ว ตกใจหมดเลย คือต้องไปวิ่งหน้ารูปนะครับมันถึงจะออกมา อะอะอะ ไอ้ไอ้นั่นคืออะไร ท่าเสียงหนูประหลาดมากเลยลูก โอเค จำไว้ว่าต้องไปวิ่งหน้ารูปแล้วก็รีบออกมา เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ อ่า อ่า อ้าว ไอ้นี่วิ่งผ่านได้ไหม ไม่ได้ โอเค วิ่ง อ้าว อ้าว ไม่ออกอ่ะ ต้องวิ่งท่าไหนอ่ะ โอ้ย นี่ไงมันออกมาแล้ว ตกใจหมด เออ ท่าสิงหนูประหลาดมากลูก เอาใหม่ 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 โอ้ย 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 เอ้า มาตัวออกไม่ได้อ่ะ ออกมาต่อตรงกลาง โอเค ถ้าเราไปยืนตรงกลางปุ๊บอะมันจะออกมาเลย เพราะฉะนั้นต้องรีบ อย่างนี้ เอ้ย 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 เออ นั่นแหละ เสร็จแล้วพอเราเข้าไปใหม่มันก็จะหลับ ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไป นั่นแหละ ไปหาปูโรก่อน <laughs> จำไว้นะครับว่าเราต้องหาโอกาสคุยกับปูโรเยอะๆ นี่มัน เอ่อ หนังสือที่ very very ใหญ่แล้วก็ very very หนักมาก เธอต้องการที่จะมองเข้าไปข้างในไหม อ๋อ อ๋อ เนี่ยปูโรอยู่ข้างบนนั้น น้องน่าจะไปรอแล้วเนาะ อย่าวิ่งนะครับ อย่าวิ่ง อะไรอะ <laughs> ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน เอ่อ อ๋อ ถ้าต้องการที่จะรายงานปัญหาส่งมาที่นี่ได้เลย มันยากมากที่จะ เอ่อ present มันออกมาถ้า คุณอยากที่ เออฉันมีบางอย่างที่ยากมากที่จะแสดงออกมา ถ้าหากว่าพวกคุณช่วยฉัน ในการ support เกมนี้ สามารถเป็นสปอนเซอร์ได้ที่ Patreon Patreon นี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หมดแค่นี้เหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ ฮะ เดี๋ยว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  จริงดิ ฮะ เฮ้ย เร็วมากเลยนะเนี่ย แต่ทำไมผมเห็นช่องอื่นเขาก็ทำกันได้เยอะอยู่นะ เหยียบเหยียบสิ <laughs> อันนี้ อันนี้ร่างตัวเมีย เออ ถ้าสวย เอ้ย อันนี้ทุกคน อันนี้ผม ผมเพิ่งรู้จริงๆว่ามันได้แค่นี้จริงเหรอ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ อันนี้ เดี๋ยวผมขอไปดูช่องอื่นก่อนนะคะว่าเขา ทำยังไง แต่ผมจำได้ว่ามันมี มันมีมากกว่านี้นะ โอเคครับ คลิปวันนี้อาจจะสั้นไปหน่อย คือส่วนหนึ่งตอนแรกอะผมจะมาเล่นเกมนี้ก่อน แล้วก็จะไปแปลเนโกจิชิต่อ เพราะตอนนี้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาวแล้ว ก็ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อาจจะสั้นไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมขอไปดูมันอีกรอบนึง โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ